ผลงานมาสเตอร์พีซชิ้นล่าสุด บอยแฉความเจี๊ยบของภรรยา เอาอีกแล้วครับท่าน เอาอีกแล้ว หัวจะปวดแทบกุมขมับสำหรับบอยอนุวัฒน์เพราะแฮชแท็กความเจี๊ยบของศรีภรรยาสุดที่รัก เจี๊ยบพิจิตตรา ที่ล่าสุดพกความมั่นใจมาเต็มคาราเบล จัดคำอวยพรวันเกิดให้กระแต ภรรยาหนุ่มเติ้ลตะวัน อย่างมั่นอกมั่นใจ แต่สุดท้ายแทบกรี๊ดเพราะเกิดเหตุการณ์นี้ ผลงานของเธอ เจี๊ยบไปเอาความมั่นใจมาจากไหน ผลงานล่าสุดของภรรยาผม Happy Birthday คุณกระแต ภรรยาคุณเติ้ลตะวันผิดวัน เจี๊ยบ เฮ้ย แฮชแท็กไม่ไหวบอกไหว แฮชแท็กความเจี๊ยบ งานนี้ทำเอาหนุ่มเติ้ลถึงกับเข้ามาขอร่วมขำไปด้วยหนึ่งกลุ่มในความแฮชแท็กเจี๊ยบ